เอ้าติดเฉยเฮ้ย ดู ยกเบาๆก็ติด คิดว่ามันคาบไว้มันไม่นี่ <laughs> ดูปลากันเหยื่อ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วครับผม สุดยอดมากครับ โอ้โหน้ำใสๆกัดง่ายนะแต่ตัวมันไม่โตเนาะโอเคครับผม ลืม คันยักษ์ทองรอกทศกัณฐ์ด้วยครับ <laughs> ลืมโอเคครับผม